สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เข้าร่วมในส่วนของโปรแกรม Win Up Rebate โปรแกรมนะครับในเรื่องนี้ครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของการจ่ายนะครับ Rebate ให้กับพี่ๆนะครับ มองแบบนี้นะครับเราตอนนี้เราเข้าสมัครเข้าร่วมแคมเปญโดยมียอดฝากทั้งหมด 500 US ดอลลาร์นะครับใน balance ปุ๊บนะครับทางน้องแอดมินเขาก็จะส่งระบบหลังบ้านนะครับในการตรวจสอบในการสมัครแล้วก็ในการวิธีการ เอาลิงก์นะครับเพื่อจะส่งให้คนถัดไปให้เพื่อนให้พี่ให้น้องของเรานะครับหลังจาก เพื่อนพี่น้องของเราได้สมัครนะครับเขาก็จะกลายเป็นนาย A นะครับและเมื่อนาย A นะครับเทรด1หลอตนะครับตัวของเราเองจะได้ค่า rebate จากนาย A นะครับอยู่ที่5เหรียญ ถ้าเขาเทรดตัวในส่วนของตัวคู่เงิน นะครับก็เราเองก็จะได้ในส่วนของ 2.5 เหรียญ นะครับเหมือนกันครับเช่นนาย A เนี่ยครับไปแนะนำนะครับนาย A ไปแนะนำนาย B เข้ามาเทรดด้วยนะครับโดยผ่านทางลิงก์ ของนาย A เองนะครับก็คือเข้าร่วมโปรแกรมนี้ต่อนะครับ ตัวของนาย A นะครับก็จะได้รับจากการที่นาย B นะครับเทรด1หลอตได้5เหรียญ นะครับ เหมือนกับที่เราได้กลับจากนาย A แต่เมื่อนาย B เนี่ยเทรดด้วยเราเองก็จะสามารถได้รับในส่วนของรายได้ตรงนี้ด้วยอีก3เหรียญและ 1.5 เหรียญนะครับตรงนี้เราก็จะได้ด้วยนะครับเหมือนกันนาย B ทำแบบเดียวกันเข้าร่วมโปรแกรม Win Up และแนะนำนะครับ C เข้ามา C Trade นะครับเราจะได้1เหรียญเราจะได้1เหรียญจากนาย C นะครับและ นาย A จะได้3เหรียญนะครับจากนาย C และ B คู่ที่แนะนำตรงนะครับก็จะได้5เหรียญนั่นเองนะครับจะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่เข้าโปรแกรมWin Up นะครับ Rebate โปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการรักษาสิทธิผลประโยชน์นะครับก็เทรดให้ครบ2หลอตต่อเดือนนะครับเท่านั้นนะครับตัวพี่เองก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการรับ rebate แบบนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็ระบบหลังบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเช็คตรวจสอบได้ว่า นะครับ ว่าคนที่เราแนะนำเทรดไปทั้งหมดกี่หลอตเทรดเป็นคู่เงินเทรดเป็นทองกี่หลอตได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ rebate นะครับก็คือจะได้รับตามโปรแกรมนี้เลยนะครับ rebate สามารถถอนได้ในวันถัดไปนะครับครบ 24 ชั่วโมงปุ๊บอีกวันหนึ่งนะครับตัดรอบเสร็จปุ๊บ ค่าคอมมิชชั่นก็จะเข้าจากระบบหลังบ้านจากลิงก์ ดูคลิป YouTube นะครับ ที่ผมส่งให้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีระบบหลังบ้านในการดูแลทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถโทรปรึกษาหาผมได้หรือแอดมาถาม ส่วนตัวผมเองได้เลยนะครับสวัสดีครับ